เขามองคุณเป็นคนแบบไหนในอนาคตของเขา สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of Fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ เขามองคุณเป็นคนแบบไหนในอนาคตของเขา เขามองคุณเป็นคนแบบไหนในอนาคตของเขา สำหรับคนนี้ เขามองว่าคุณเป็นคนสำคัญที่เขาอยากให้มีอยู่ในชีวิตระยะยาว เขาอาจเห็นคุณเป็นทั้งเพื่อนคู่คิดและคนที่เติมเต็มความสุขในชีวิตของเขา สิ่งที่เขามองคุณในอนาคต 1. เขามองว่าคุณเป็นคนที่เขาไว้ใจและพึ่งพาได้ในทุกสถานการณ์ 2. เขาเห็นคุณเป็นแรงบันดาลใจและส่วนสำคัญในการพัฒนาตัวเอง 3. เขาอาจมองคุณในฐานะคู่ชีวิตในอนาคต หากความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงและก้าวหน้าต่อไป คำแนะนำสำหรับคุณ หากคุณรู้สึกว่าเขามองคุณในทางที่ดี ให้ลองสื่อสารถึงอนาคตของความสัมพันธ์ เพื่อให้คุณทั้งคู่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและเดินไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ